ผมจะเล่น map Anime Defender โดยที่ห้ามเข้าเซิร์ฟ trade ห้ามเล่นกับคนอื่น ห้าม เอ เอฟ เค และห้ามเติม โดยผมจะต้องเล่นโซโล่จนกว่าผมจะเปิดได้ตัวละคร Mythic พอเราเริ่มเกมเนี่ยเราก็จะได้รับตัวละครฟรีหนึ่งตัวก่อน มาดูผมจะได้อะไร โอ้ ผมได้เกรย์มันเป็นตัว slow ที่ดีมาก ผมว่าผมน่าจะผ่านได้โดยไม่ต้องเปิดตู้อะไรในช่วงแรกนะ เราไปลงด่าน story แรกกันดีกว่า พอผมเข้ามาในด่านผมก็จะไม่ลืมที่จะปรับ setting ผมปรับภาพเป็น low เพราะเราต้องลงกันเยอะ auto skip wave นี่ต้องเปิดไว้ ปิด Camera Shake ไป แล้วผมจะตั้ง Unit Info ไว้อยู่ฝั่งซ้าย เราจะมาใช้เกรย์ในการลงด่านกัน ตอนนี้ผมสู้กับบอสแล้วซึ่งผมว่าเราน่าจะผ่านได้อย่างสบายอยู่ แต่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอบอสที่เลือดเยอะกว่านี้ เพราะงั้นเราจะไปหาตัวละครมาเข้าทีมเพิ่มกัน ผมเลือกที่จะสุ่มตู้ limited ก่อน เพราะว่าตู้ standard เวลานี้มันตัวไม่ค่อยดีเลย ผมอาจจะสุ่มได้ mythic ตั้งแต่ roll แรกเลยจนคลิปนี้จบ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอย่างนั้น ตอนนี้ผมได้ตัวของทันจิโร่มา มันทำให้ผมลงด่านง่ายขึ้น เพราะเวลาโจมตีมันติดเผา ถึงหน้าตามันจะไม่เหมือนทันจิโร่ก็เถอะ ผมผ่านด่านได้อย่างสบายๆ แต่ว่าเราจะไปสุ่มตัวกัน เพราะว่าอาจจะได้ mythic เลยก็ได้ ตัว mythic ที่ผมมองหานั้นจะต้องเป็นตัวที่ตีไฮบริด ไม่ก็ตัวที่วาง heal อย่างชินอน ตอนนี้ตู้ limited นั้นไม่มีตัวตีไฮบริดเลยนอกจากโกโจ secret เพราะว่าจะได้โกโจก็ได้ เพราะงั้นผมเลยกดตู้นี้ไปเลย แต่ว่าผมก็ได้มาแค่เนซึโกะ แต่ทีมเราก็จะเก่งขึ้นนิดหนึ่ง เพราะงั้นเราจะเอาเนซึโกะไปลงด่าน story กันต่อ ตอนนี้ผมเล่นมาแล้วหนึ่งชั่วโมงสามสิบสี่นาที และผมยังไม่ได้ตัว legend เลย บททดสอบนี้อาจจะยากกว่าที่ผมคิดก็ได้ แต่ว่าผมเวลเกินห้าแล้ว เพราะงั้นผมจะมารับรางวัลจากการจอยกลุ่ม สำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการจอยกลุ่มอย่างนี้ เราแค่กดออกเกมมาก่อน เราก็เลื่อนลงมา มาที่กลุ่ม แล้วเราก็กดจอยกลุ่ม จากนั้นก็กลับเข้าเกมได้เลย และเราก็มารับเพชร ห้าร้อยเม็ด แล้วเอาไปเปิดตู้ต่อ ตอนนี้ผมยังใส่โค้ดไม่ได้ เพราะว่าโค้ดต้องใส่ได้ตอนเลเวลแปด ผมเลยเลือกจะไปลงในเรื่องต่อ ตอนนี้ผมถึงด่านจูสึไคเซ็นแล้ว ตัวที่ผมมีน่าจะผ่าน โอเคไม่ผ่าน มันหลุดไปแล้ว โอเคมันหลุดนอกวงไปแล้ว ผมเลยเลือกที่จะหาตัวละครเพิ่ม ตอนนี้สุคุนะอยู่ในตู้พอดี ถ้าเราได้สุคุนะเลยก็น่าจะจบคลิปนี้ และทีมผมก็จะเก่งขึ้น แต่ว่าตัว legend อย่างยูจิก็เก่งเหมือนกัน เพราะมันสามารถสร้างสถานะให้เราทำ damage ใส่ตัวได้แรงขึ้น แต่ผมได้แค่ epic เนี่ยสิ และตอนนี้เพชรของเราก็หมดแล้ว เพราะงั้นผมเลยต้องไปหาอะไรลง เพื่อให้ผมมีเพชรมาเปิดตู้ได้ต่อ เพราะตู้นี้น่าลงต่อมากๆ ผมเลยจะไปลงโหมด hard ใน story เพราะว่ามันก็ได้เพชรเหมือนกันแยกจากโหมด normal ตอนนี้ผมเลเวลแปดแล้ว แล้วผมก็มีเพชรประมาณเจ็ดร้อย แต่ว่าเราจะเพิ่มเพชรด้วยการใส่โค้ดกัน โค้ดแรก โค้ดสอง โค้ดสาม โค้ดที่สี่ โค้ดที่ห้า โค้ดที่หก โค้ดที่เจ็ด โค้ดที่แปด โค้ดที่เก้า โค้ดที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ตอนนี้โค้ดใส่ทั้งหมด สิบสี่ โค้ด เพชร สี่พันห้าร้อย ผมจะได้ตัว mythic เลยไหม ตอนนี้ได้ตัว legend แล้ว และแน่นอนว่ามันคือยูจิ ผมได้มาสองตัวด้วย ขายทิ้งไปหนึ่งตัว โอเค ผมจะเปิดได้ยูจิซ้ำเหมือนเดิม ถ้าได้ shiny ก็โอเค ผมได้มีชุดใหม่ใส่เท่ๆ แต่ว่าไม่ได้ ผมเลยเปิดต่อ ก็ยังไม่ได้ mythic ผมก็เลยเปิดต่ออีก ผมได้ยูจิอีกแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่ยูจิ shiny ผมเลยรอเวลาตู้เปลี่ยนว่าผมจะได้เปิดอย่างอื่นบ้างนอกจากยูจิ ซึ่งผมได้นารูโตะมาร่วมทีม ทำไมมีเลนเอส แต่ตัวที่ผมอยากได้จริงคืออาคาอินุ เพราะมันเป็นตัว heal ทำให้เราสามารถโจมตีศัตรูที่อยู่ในสองด่านใหม่ได้ ผมผ่านด่านจูสึไคเซ็นแล้ว เพราะว่าผมมียูจิมาช่วยเสริม damage แล้วก็สร้างสถานะ ตอนนี้ผมต้องรีบลงต่อ เพราะว่าอาคาอินุจะออกตู้แล้ว แล้วเพชรผมก็หมด ผมไม่อยากเสียโอกาสนี้ไป ผมเลยมาลงด่านเนื้อเรื่อง ตอนนี้ถึงด่านนาเมกแล้ว บอสตัวนี้คงไม่ใช่ปัญหากับเราเท่าไหร่ เพราะว่าเนซึโกะนั้นก็ตีตัดเลือด ผมมีเกที่คอยตี slow แต่ผมเลิกใช้ทันจิโร่แล้วนะ จริงๆผมไม่น่าตั้งกฎว่าห้าม trade เลย ห้ามเติมเลย เฮ้ย ไม่งั้นผมคง
ร้าน Easy Store บริการจำหน่ายเพชรและเทรด reroll map Anime Defender เคยไหมสุ่มตัวละครจนเพชรหมด เรามีขาย สุ่มเทรด reroll จนหมด เรามีขาย และจำหน่ายไก่เพชรและไก่ mythic ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
แล้วก็ได้เวลาเปิดตู้ต่อ ผมก็เลยเปิด ผมก็ยังไม่ได้ โอเค ผมได้การันตี legend แล้ว และแน่นอนว่าผมก็ต้องได้อาคาอินุแล้ว ตอนนี้ผมก็เลยเอาอาคาอินุมาอัพเวลด้วยของไอเทมที่ผมได้จากด่าน story ถึงเวลมันจะยังน้อยกว่าตัวอื่นในทีม แต่ว่าลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเวลมันก็คงขึ้นมา ผมเลยเอาอาคาอินุไปเคลียร์ด่าน story ต่อ ง่ายกว่าเดิมเยอะ ในด่านมนุษย์เงือกจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งที่กัน damage เผานะครับ โดยซึ่งมันเป็นปัญหาผมมาก เพราะว่าทีมผมเนี่ย damage หลักคืออาคาอินุที่โจมตีเป็น damage เผา ช่วง phase แรกมันจะไม่มีปัญหาอะไร แต่พอมันตายหนึ่งรอบปุ๊บ มันจะกลายเป็นแบบนี้ ผมตีมันไม่เข้า ผมเผลออัปเกรดอาคาอินุเยอะเกินไปด้วย ตอนนี้ผมต้องรีบขายแล้วเพื่อผมจะไปวางที่จุดใหม่ ตอนนี้ผมต้องย้ายยูจิมาข้างหลังแล้ว โอ้ มันจะผ่านไหมนะ ตัวยูจิตอนนี้ของผมเป็นตัวเดียวเลย ที่สามารถทำ damage ได้ โอเค มันหลุดวงไปละ คือบอสตัวนี้มันค่อนข้างจะเป็นปัญหามากๆครับ เพราะว่าตัวประเภทเผาเนี่ยจะตีไม่ได้เลย ถ้าเรายิ่งปั้นนัตสึมาอย่างเงี้ยก็คือหมดเลยครับนัตสึไม่ได้โชว์เลยครับ แล้วไอ้บอสตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปโผล่ในหอคอยด้วย ผมจำได้มันอยู่ชั้นที่ สามสิบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอยู่อีกชั้นสูงๆขึ้นไปแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีสุ่มมาเจอครับ เพราะงั้นในคอนเทนต์อนาคตเนี่ยอาจจะมีบอสแบบพวกกันไฟอะไรเงี้ยโผล่มาเพิ่มอีกก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะหลุดไปแล้ว ผมเหลือยูจิตัวสุดท้าย พอไหม เลือดมันเหลือ โอ้ หมัดเดียวก็แพ้แล้ว ลาก่อน ไอปลา เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ในส่วนของ Quest Infinite เนี่ย บางทีมันก็ require ให้เราลงผ่าน สิบห้า wave นะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่น สิบห้า แบบ wave ให้เสร็จเลยนะครับ แบบ สิบ ลงถึง wave สิบหก เนี่ย แล้วมันถึงจะนับ complete เราสามารถเปิด เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ครับ แล้วมันก็จะนับว่าเราลงถึงด่านไหนสะสมไปเรื่อยๆครับ หลังจากผมลง Infinite เสร็จเนี่ย ผมก็ไปนอนนะครับ เรามาเปิดตู้ อีตัวอะไรวะเนี่ย เออ ตัวโคตรไม่เก่งเลย จากนั้นผมก็มาลง story ต่อนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเด้งเลือดขนาดนี้ เงินผมหมดแบบนี้ แพ้แน่นอนครับ ตานี้ วิธีการจัดการมอนประเภทนี้เนี่ย ก็คือเราต้องมี damage พอที่จะปิดเลือดมันเลยครับ ไม่ก็มีตัว unit หลายตัวนะครับลุมตีเร็วกว่าที่มันจะเด้งเลือด ผมไม่ต้องสุ่มหาอะไรเพิ่ม ไม่งั้นทีมผมไปไม่รอดแน่ โอ้ ผมได้ ชุดสุดเท่มา มันไม่ทำให้ทีมผมเก่งขึ้นเลย แต่ว่าผมจะเท่ขึ้น ผมเลยเข้ามาแวะดูตู้ว่า โอเค อย่าหวังเลยว่าจะเปิดตู้นี้ แกมันตัว mythic ที่อ่อนที่สุดในเกม และในที่สุดนักสืบมันก็เข้าตู้สักที ผมเลยสุ่มเลย เพราะตัวนักสืบเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลย มีทั้ง damage เผา โจมตีไฮบริดซะด้วย แถม damage ก็ยังแรง แน่นอนผมต้องสุ่มอยู่แล้ว แต่นี่คือสุ่มไม่ได้เลยเลย ผมไม่แน่ใจว่าเพชรผมจะหมดก่อนหรือเปล่า แต่ถ้าหมดผมก็จะรีบไปฟาร์มเพื่อมาสุ่มตู้นี้ ออกเถอะ ออกสักทีเถอะ โอ้ ออกแล้ว ในที่สุด ตัว mythic ตัวแรกของผม จะเป็น shiny ไหม โอเค ไม่ shiny เท่ากับว่าเราทำภารกิจแรกสำเร็จแล้ว คือการมีตัว mythic โดยที่ห้ามเล่นกับใคร ห้าม เอ เอฟ เค ห้ามเข้าเซิร์ฟเทรด นี่ผมจะให้ดู ผมใช้เวลาทั้งหมด สิบ ชั่วโมง สิบสาม นาที เพื่อได้ mythic หนึ่งตัว สุ่มไปทั้งหมด สามร้อยสาม ครั้ง โอ้ และนี่ก็คือหลักฐานว่าผมเล่นคนเดียว นี่ wave clear solo ผม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ ส่วน wave clear multiplayer ผมเป็นศูนย์ และนี่ผมเทรดไปทั้งหมดศูนย์ครั้ง ซื้อของไปทั้งหมดศูนย์ครั้ง ขายของไปทั้งหมดศูนย์ครั้ง ใช้โค้ดไปทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง ภารกิจแรกสำเร็จ